สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเลโก้หกกล่องนะฮะ นี่ครับ นี่ นี่ครับ โก้ ซื้อมาประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก็ถูกนะ อ่า ถูก ก็เรามาดูทาง มาเรามาดูแบบอีกแบบหนึ่งครับหนึ่งสองสามช่วย นี่ครับ โอ้โห ดูแบบรัวๆครับ ก็ผมไม่ได้ติดตามนินจาโกทีผมก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นอย่างไร มันชื่ออันใดมันชื่ออะไรครับ ไม่รู้ครับใครรู้ช่วยบอกทีช่วยคอมเมนต์มาที ถ้าใครอยากได้นะหกกล่องนี้ ผมแจกมาเลย แจกแบบซื้อเองครับ แต่ถ้าอยากได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ นี่แล้วก่อน